สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆคือเก่าสไตล์หนูค่ะพี่น้องจะพามานึ่งโครงไก่เด้อค่ะพี่น้องฟังบ่ผิดดอกค่ะนึ่งโครงไก่ค่ะพี่น้องนึ่งโครงไก่สมุนไพรค่ะเครื่องที่หนูโขลกไว้อยู่นี่ค่ะพี่น้องก็จะมีตะไคร้นะคะหนูจะเน้นตะไคร้ค่ะพี่น้องแล้วก็กระเทียมพริกไทยพริกแห้งแล้วก็รากผักชีค่ะ นี่ค่ะโขลกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องนี่ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะส่วนโครงไก่ค่ะหนูซับล้างทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องนะคะเราทำการหมักแล้วก็นึ่งค่ะส่วนน้ำจิ้มค่ะพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มแจ่วธรรมดาพริกผงเนาะค่ะเพราะว่าซีฟู้ดก็เฮ็ดแล้วเนาะจิ้มส้มก็เฮ็ดแล้วแจ่วปลาร้าก็เฮ็ดแล้วมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วพริกผงธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้องกินกับหนึ่งโครงไก่ค่ะก็แซ่บคือกันค่ะรสชาติสไตล์จังไดหน้าตาจังไดเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนต่อไปค่ะพี่น้องก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะมีทั้งสองช่องทางค่ะพี่น้องเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันแน่เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดบ่มักโครงไก่หรือว่ากินไก่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องก็เบิ่งให้กำลังใจกันก็ได้จ้ะเอาละค่ะก่อนอื่นหนูก็จะทำการหมักไก่ก่อนค่ะ หนูก็จะใส่ เครื่องที่หนูโขลกไว้ค่ะพี่น้องสมุนไพรที่โขลกไว้ค่ะ หนูจะเน้นตะไคร้ด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าการนึ่งนี่ค่ะถ้าใส่ตะไคร้หลายๆมันสิหอมค่ะ หอมหวนชวนกินค่ะพี่น้องจากโครงไก่ธรรมดาราคาบ่กี่บาทนะคะเขาเห็นเราเรียบร้อยนี่ตีราคาได้หลายเลยล่ะจ้ะ แล้วก็สบ่มีผักด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูสินึ่งแต่โครงไก่ซื่อๆนะคะพวกผักเอ่อที่สมาแซมนั่นก็บ่มีค่ะพี่น้องบ่บ่ใส่นะคะ เอาละจ้า หรือว่าพี่น้องมีผักมีหยังอยากใส่ลงไปก็ใส่ได้เด้อค่ะพี่น้องแต่หนูบ่มีมื้อนี้หนูก็เลยจะนึ่งแต่โครงไก่กินซื่อๆค่ะ ก่อนอื่นก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป นะคะบ่ต้องตวงค่ะพี่น้องกะเลยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเอาซีอิ๊วขาวบ่ทันได้เปิดพี่น้อง นี่ค่ะเอ่อหนูสิเฮ็ดค่อนข้างให้มีรสเข้มแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูนึ่งเนี่ยหนูจะห่องใบตองค่ะจะบ่ได้นึ่งใส่หม้อใส่ถ้วยใส่ซ้ำนะคะพี่น้องน้ำมันก็จะตกลงไปในก้นลังซึ้งเนาะค่ะมันก็สิจืดเนี่ยค่ะที่นี้หนูก็เลยสิหมักไก่ที่ค่อนข้างเอารสจัดแน่หน่อยนึงค่ะพี่น้อง ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเพราะว่าในพริกที่หนูโขลกไว้ก็มีเกลืออยู่แล้วเด้อค่ะพี่น้องหนูเอาเกลือใส่ไปแล้วค่ะ เข้ากับเอาโครงไก่ที่เข้าหมักไว้นี่ค่ะซับไว้นี่ค่ะพี่น้อง มาคลุก คลุกเลยค่ะ ผู้ใดสะดวกมือกับมือเลยได้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดย่านแสบมือก็เอาถุงมือใส่เนาะค่ะ นี่ค่ะคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ หากผู้ใดมีเวลาก็มักถิ่มไว้จักสามสิบนาทีก็ได้จ้ะแต่หนูบ่มีเวลาเนาะค่ะหนูก็เลยนึ่งเลยเพราะว่าจังใดเฮาก็มีแจ่วอยู่ค่ะก็จำแจ่วไปนำค่ะกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขนาดบ่ทันได้ บ่ทันได้นึ่งนะคะพี่น้องหอมเครื่องเทศขึ้นมาแล้วค่ะแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ นี่ค่ะใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้า เอาละค่ะที่นี่ เอาละค่ะพี่นี่หนูจะพาเอาไปนึ่งเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้ามานึ่งกันต่อเลยค่ะเอาละจ้าพี่น้องหลังจากหนูมักแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะมาทำการนึ่งโครงไก่สมุนไพรกันค่ะอันนี้เป็นใบตองด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็ หนูก็จะใส่ นี่ลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักหรือผักอีตูนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยผลความหอมค่ะ ใส่หลายหอมหลาย แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะที่เข้ามาไกวค่ะ แล้วเฮาก็นึ่งไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าโครงไก่สิสุกเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นไก่เนาะค่ะพี่น้องต้องใส่เวลานานเลยค่ะพี่น้อง สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะเฮาค่อยสมั่นใจว่ามันสุกแท้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เวลาสุกแล้วเรียบร้อยเฮาก็โรยหน้าด้วยผักชีนิดนึงค่ะเดี๋ยวหนูสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะช่วงที่เฮานึ่งโครงไก่อยู่นี่ค่ะพี่น้องหนูจะพามาทำแจ่วค่ะแจ่วเอ่อบักพริกผงนี่แหละค่ะง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้องเฮ็ดจังไดค่ะพี่น้องค่อยสิแซ่บสินัวเป็นจังไดเนาะค่ะเพราะว่าทุกแจ่วทุกชนิดหนูเฮ็ดมาเบิดแล้วค่ะแล้วหนูก็กินทุกชนิดได้จ้ะพี่น้อง มีเพื่อนๆถามว่าเฮ็ดแล้วได้กินบ่กินค่ะทุกเมนูที่หนูเฮ็ดลงไปนี่คือหนูกินได้จ้ะเพราะว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารไทยนั่นก็สิกินทั้งเจ้านายทั้งหลังบ้านทั้งพวกหนูนี่แหละค่ะแต่ว่าถ้าเป็นพวกโครงไก่อาหารอีสานบ้านเฮาที่หนูเฮ็ดลงยามเช้าหรือว่ายามแลงเนี่ยค่ะก็สิมีแต่พวกหนูกินค่ะพี่น้องเพราะว่าเจ้านายเพิ่นกินบ่เป็นเนาะค่ะแบบจังซี่นะคะถ้าเป็นพวก แกงกะทิพวกอะไรที่เป็นไทยๆเนี่ยคือกินทั้งทั้งเฮือนทั้งบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้องเอาเนาะค่ะช่วงนี้ได้หนูนึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าสิสุกค่ะเดี๋ยวสภาพมาเฮ็ดแจ่วบกพริกผงค่ะสไตล์หนูค่ะแบบหนูคือเก่าจ้าเอาละค่ะพี่น้องช่วงที่เฮานึ่งโครงไก่อยู่ค่ะเดี๋ยวหนูจะพามาทำแจ่วบกพริกผงค่ะพี่น้องนี่ค่ะพริกป่นใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย ชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ตามด้วย น้ำปลา ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยบักนาวนะคะ ส่วนผสมของเจลพริกผงหนูก็จะมีนี่เนาะค่ะพี่น้อง มะเขือเทศสีดาค่ะต้นหอมค่ะแล้วก็หัวหอมนะคะพี่น้องบักนาวค่ะแค่นี้นะคะพี่น้องบีบลงไปค่ะแซ่บเลยค่ะ จะออกเปรี้ยวเลยนะคะพี่น้องหนูใส่บักนาวไปลูกนึงเลยจ้ะนี่ค่ะบักนาวเฮานี่ต้องบีบเอาจังซี่ด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาใส่เครื่องบีบที่เป็นแบบงับๆที่หนูเคยใส่ค่ะพี่น้องมันจะบ่มีกลิ่นหอมของเปลือกปานใดค่ะพี่น้องต้องใส่จังซี่ลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศ หอมแดง คลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนจะเฮ็ดปริมาณมากปริมาณน้อยแล้วแต่เฮาเด้อจ้ะพี่น้องเฮามักหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะมักน้อยก็ใส่น้อยเฮ็ดกินหลายคนหรือจะได้เฮาก็ใส่ไปค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ เพราะว่าจะบ่ให้มันหวานโดด เข้มโดดนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ไปปลายช้อน นี่ค่ะรสชาตินี้หนูบ่ต้องชิมนะคะเพราะว่าหนูเฮ็ดดูหนูจะฮู้ว่าอันนี้จะเปรี้ยวเค็มอยู่แล้วค่ะเฮาใส่น้ำตาลทรายตัดเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือเม็ดบักนาวค่ะ พอเฮาเฮ็ดไว้เนาะค่ะพี่น้องกว่าโครงไก่สิสุกอิหยังสิสุกเครื่องมันนี่มันก็สิยุบลงค่ะน้ำแจ่วเฮาก็สิเยอะขึ้นเองค่ะพี่น้องเฮาบ่ต้องไปเติมน้ำเนาะค่ะเฮาใส่ส่ำนี้เลยค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอม หรือผู้ใดมักใบผักชีฝรั่งหรือว่ามักพวกใบมะกรูดนะคะก็ซอยใส่ลงไปได้ค่ะแต่หนูมักต้นหอมนะคะพี่น้องแล้วก็เน้นหัวหอมใส่ลงไปค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคือแจ่วพริกผงหนูง่ายๆบ้านๆกินกับหนึ่งโครงไก่สมุนไพรค่ะ เอาละจ้าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮารอโครงไก่ให้สุกก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะมาจัดใส่ถาดให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูวันนี้ค่ะโครงไก่นึ่งสมุนไพรค่ะพี่น้องสีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องหนูขอเน้นว่าใส่สมุนไพรเน้นๆเลยค่ะพี่น้องตะไคร้ค่ะพริกแห้งกระเทียมพริกไทยเลยค่ะรากผักชีใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะพี่น้องจะเฮ็ดให้ดับกลิ่นสาบกลิ่นคาวของโครงไก่เนาะค่ะแล้วเวลาหนึ่งเข้ากับใส่ผักอีตูนะคะหรือใบแมงลักรองก้นค่ะแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ค่ะแล้วเวลาเข้ามาคลุกเคล้าใส่ใบมะกรูดลงไปนำค่ะพี่น้องเอามานึ่งนี่ค่ะจะหอมหวนชวนกินค่ะนี่ค่ะเป็นเมนูโครงไก่เมนูถูกๆง่ายๆนะคะพี่น้องแต่เฮ็ดออกมานี่แซ่บค่ะ สำหรับหนูนี่มักโครงไก่มากกว่าเนื้อไก่เนาะค่ะส่วนอันนี้ค่ะคือแจ่วบักพริกผงนะคะพี่น้องที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งตอนนึ่งไก่อะค่ะหนูก็จะใส่มะเขือเทศค่ะแล้วก็ใส่หอมแดงแล้วก็ต้นหอมค่ะพี่น้องซอยลงไปค่ะบีบบักนาวค่ะใส่น้ำปลาชูรสน้ำตาลนิดนึงค่ะพี่น้องเพิ่มความเปรี้ยวความนัวเนาะค่ะส่วนปริมาณมะเขือเทศกับหอมแดงนี่แล้วแต่พี่น้องค่ะมักมากมักน้อยใส่ลงไปหลายๆเพิ่มความแซ่บค่ะนี่ค่ะจุกับข้าวเหนียวห่อนๆกับโครงไก่เนาะค่ะเห็นกระดูกก็ได้ค่ะ สิกินเป็นกับแกล้มก็ได้หรือว่าเป็นกับข้าวก็ดีแล้วแต่พี่น้องเลยค่ะมาสาธิตวิธีทำให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มีผักชีค่ะเอามาม่วนมากินกับกินแกล้มนะคะพี่น้องช่วงนี้ผักชีเยอะค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาเว้าน่วหัวมวนเขามากินข้าวร่วมพาในกันเนาะค่ะมื้อนี้ก็พามากินนึ่งโครงไก่นี่แหละค่ะ พี่น้องง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะบ่ต้องอีหยังมากมายค่ะเฮ็ดให้มันแซ่บก็เป็นตากินเด้อค่ะ พี่น้องล้างทำความสะอาดดีๆค่ะซับออกอันไหนมีหมอกมีมันเฮาก็เลาะออกค่ะ ถ้าผู้ใดบ่อยากกินมันหลายเนาะค่ะพี่น้องสำหรับการนึ่งของหนูนี่หนูนึ่งใส่ใบตองค่ะน้ำมันก็เลยจะบ่มีเนาะค่ะ การหมักไก่ก็เลยแนะนำว่าให้หมักแบบว่าให้มันเข้มข้นแหน่จักหน่อยนึงค่ะ เพื่อน้ำมันไหลออกมาค่ะ พี่น้องไก่เฮาก็จะมีความรสชาติเนาะค่ะบวกกับน้ำจิ้มแจ่วพริกผงค่ะ พี่น้องนี่ล่ะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกคนมาค่ะ มากินด้วยกันแซ่บๆค่ะที่นี่